หญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยนะฮะออกมาเรียกว่าตั้งข้อสังเกตนะครับกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยใช้อำนาจและผลประโยชน์แลกกับความอยู่รอดของรัฐบาลก็ประมาณเหมือนกับว่า มีการซื้องูเห่าซื้อตัวอะไรต่างๆก็ทำให้ สมาชิกทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะออกมาตอบโต้กันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโอเค
อืม
ใช่ก็ จริงๆมันก็จะมีประเด็นในเรื่องงูเห่าใช่ไหมพี่กบพี่แซนก็
อืม ครับ
เออ
คือ มันก็มองว่ามันจะไปซื้อกันตอนไหน
อืม
อืมจะไปซื้อกันยังไง
แท้ที่จริงเนี่ยมันจะมีงูเห่ากี่ตัวกันแน่มันจะพร้อมบ่มเป็นกองทัพหรือเปล่าแต่ผมกำลังมองว่าตอนนี้จริงๆเนี่ยเรามองไปข้างหน้าได้เลยรอเวลาอย่างเดียวก็คือ
อืม ใช่
เวลาในการ ย้ายขั้วนะ
รัฐบาลจะ
อืม
จากพรรคฝ่ายค้านไปเป็นรัฐบาลเนี่ยซึ่ง ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมามันมีกระแสข่าวมาหนาหูเลยแหละ
ครับ
ว่ามันก็เราก็ยังไม่รู้นะเป็นข่าวจริงข่าวปลอมแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็มีโหนคมชอีก
เศรษฐกิจใหม่ใช่ไหม อืม
ครับ
ออกมาซ้ำอีกว่า
อืม
เกี่ยวกับเรื่องการย้ายพรรคเนี่ยลำดับมันจะเป็นอย่างนี้นะคือว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีท่านอาจารย์วารินบัววิรัตเลิศเนี่ยโหนคมชเนี่ย มันก็มีผลทางจิตวิทยานะ
ครับ
คือว่าท่านก็ไปทางหิมาลัยอ่ะไปนิมิตแล้วก็มาบอกว่าท้ายสุดเนี่ยรัฐบาล3ปเนี่ยจะเดินได้ภายใต้การนำของ3ปแล้วก็ปีหน้าเนี่ยมันจะมีการปรับครม.
อืม อืม
ไอ้การปรับครม.เนี่ยมันก็ จะมี พรรคฝ่ายค้านบางส่วน
ครับ
นี่เลยนะ
อืม
เข้ามาช่วยค้ำยันรัฐบาลในการเดินหน้าต่อไปแล้วก็ พอมันมีการทำนายลักษณะเนี้ยมันจะมีการปล่อยข่าวอีกมาอีกกลุ่มนึงมันคล้ายๆว่าเป็นกระบวนการนะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกระบวนการอย่างครบวงจรหรือเปล่า
คืออย่างนี้คือผมว่าโหนท่านนี้นะ
อืม อืม
โหนคมชเนี่ยนะคุณวรินทร์เนี่ยนะ
ครับ อืม
อ่านข่าวการเมืองแล้วก็วิเคราะห์ก็ได้ฮะ
เหรอ
ก็อ่านข่าวการเมืองก็เขาก็เชียร์รัฐบาลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยแล้วอะ
อืม
นะก็เชียร์มาแล้วก็ตอนนี้มันก็มีข่าวว่าพรรคเศรษฐกิจใหม่เขาแต่งตัวรออยู
เออ
ร่อขันหมาก
แล้วเมื่อวานเขาก็บอกว่าโทรมาเดี๋ยวก็ไปใช่ไหม
อืมอืมอืม
คือผมว่าไม่ต้องโหนหรอกครับแล้วบางทีก็ผิดผิดถูกมาตั้งหลายรอบแล้ว
อืม
โหนพวกนี้เนี่ยนะบางทีผิดนี่ต้องกาชื่อออกเลยนะจริงๆ
เหรอ
คือเชียร์ก็เชียร์ไปเถอะฮะไม่ต้องมานั่งนิมิตหิมาลงหิมาอะไรหรอก
เออ เหรอ
นิมิตอยู่แถวเชียงใหม่นี่แหละ
เหรอ
เสร็จแล้วอย่างนี้มันเมื่อวานมันมีข่าวปล่อยมาว่ามันจะมีสูตรแก้เกมไอ้เรื่องโหวตสวนนี่เนี่ยไอ้โหวตสวนกรรมาธิการเนี่ยก็คือว่า
อ้าว อืม ครับ เออ
อาจจะมีการปรับประชาธิปัตย์ออก นะอันนี้เดี๋ยวเป็นไปได้ไม่ได้เดี๋ยววิเคราะห์อีกทีนะ
ฮะ
มาแล้วปรับเฉพาะในส่วนที่เป็นสส30
ฮะ
คนในซีกคุณอภิสิทธิ์ด้วยนะ
ออกแล้วก็ในส่วนของสสที่เป็นในส่วนของคุณสุเทพเนี่ย
อืม
จะช่วยค้ำยันรัฐบาลต่ออันนี้สูตรนะ
สุดหนึ่ง
สอง เศรษฐกิจใหม่
อืม
6 คนเนี่ยจะย้ายไปอยู่ขั้วรัฐบาลซึ่งมันมีการปล่อยข่าวมาตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการลดครม.ในส่วนของประชาธิปัตย์
อ่า ใช่
เพื่อเอาตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยไปให้เศรษฐกิจใหม่
ไปเกลี่ยให้เศรษฐกิจใหม่
แล้วก็3เนี่ยก็คืองูเห่าเพื่อไทยฝากเลี้ยง 20-30 ตัวเนี่ย
ครับที่ดีลกับนายใหญ่มาแล้วเนี่ยนะ
อืม อ่า
ก็จะไปเข้าช่วย
อืม
ถ้าเกิดว่ามันมีการดึงประชาธิปัตย์ออกมาจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองตามข่าวเนี่ย คือถ้าเกิดในแง่ของเศรษฐกิจใหม่เนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้
ใช่
ไม่เป็นไป
ไงเป็นไป
ใช่
ได้
ได้ก็คือมันส่งสัญญาณมาตั้งแต่หลังเลือกตั้งนั่นแหละที่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเนี่ย
ครับ
ออกจากหัวหน้าพรรค
ก็สละตำแหน่งหัวหน้าพรรคไป
แล้วก็เปิดให้คนอื่นไปเป็นกรรมการบริหาร
คือเหมือนมีนัยยะอะไรบางอย่างพอสมควร
อ่า
ใช่อันเนี้ยชัดเจน
ตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
ครับ
เศรษฐกิจใหม่เนี่ยชัดแต่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจริงๆเนี่ย รัฐบาลจริงๆเขาก็ยังต้องการเสียงอยู่นะ
โถอันเนี้ยนะปล่อยชัวร์ๆ
อืม อืม
ปล่อยมาเบรกให้ประชาธิปัตย์แต่ไปหยุดลูกพรรคคุณหน่อย
ใช่
ไอ้ที่จะมาจะคุณเทพไทยนี่ก็มาล่อรัฐบาลอยู่นั่นนะคุณเข้าใจไหมคือปล่อยมาเพื่อจะตบปากอ่ะเงียบๆบ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวผมเอาจริงนะเอาจริงคุณถีบเขาออกไปเลย
เออ <laughs> ใช่ อืม อืม
นี่
อืม
ไม่ต้องมานั่งคุยกันหรอกโธ่
อืม
ถามว่าแล้วคุณจะมาคุณประชาธิปัตย์ คุณจะไปสอย30แล้วอีก20กว่าคนคุณจะให้เขาอยู่ต่อ
ประชาธิปัตย์เขาจะเอาเหรออย่างนั้น
เอาก็เอาเป็นยวงเลยคุณจะมาถีบ
อืม
30คนแล้วอีกยี่อีกไม่ตลก
มันไม่ได้
ใช่
แล้วจะไปเอาสสไปเอาสสคุณทักษิณใช่ไหมพรรคเพื่อไทยมาเอา30มาโปะมาแปะนี่มันรัฐบาลหรือจิ๊กซอว์วะเนี่ย
อ่ะถูก มา 30 โอ้โหยังใช้คำดีนะเนี่ย
ตลกอ่ะ ไม่สรุปเราต้องทำทุกอย่างเพื่ออุ้มรัฐบาลนี้เหรอ
ก็ใช่ไง
เหรอ
อ้าวก็นี่ไงเขาก็บอกนี่ไงเมื่อวานนี้ไงที่มาตีปาหน้าใส่กันอยู่นี่ไงที่บอกว่าแหมวันนั้นไงดินเนอร์เคลียร์ใจ้
โอ
นะ
อืม
ยืนยันว่ามีการซื้อขายงูเห่ากันจริงในดินเนอร์เคลียร์ใจวันนั้นก่อนที่จะมีการประชุมอีกวันหนึ่งอะนะเพราะว่า
ใช่
นี่ไงมีรูปมีคลิปชัดเจนเลยบิ๊กตู่ไปกอดคอพี่เต้
ผมเห็นมีขยี้หัวพี่เต้ผมอยู่เนี่ย
พี่เต้นี่ตอนนั้นมาออกรายการผมยืนยันชัดเจน
อืม
อ่า
ฝ่ายค้านอิสระ
<laughs>
ฝ่ายค้านอิสระยืนยันชัดเจนแต่หลังจากนั้น
เอาก็ ไม่ก็อิสระไง
เออ
ก็คือหมายความว่าถ้าเรื่องไหนที่คิดว่ามันดีผมก็เข้าข้างรัฐบาลถ้าเรื่องไหนคิดว่ามันเดินไปได้ผมก็ช่วยรัฐบาลแต่เรื่องไหนไม่ดีผมก็ค้านนะ
แต่ทีนี้ไม่ใช่แล้วดิ พอไปกินข้าวเขาแล้วพอโดนบิ๊กตู่กอดคอแล้วเรียบร้อยเลยโอนอ่อนเลยโอ้เดี๋ยวจะต้อง
เออ
ไม่คุณต้องดูว่าเฮียกวงอยู่แถวนั้นหรือเปล่าโดนสะกดจิตด้วยหรือเปล่า
ย้ายไปอยู่เพื่อไทย
เออ
<laughs> อย่าคน
ไม่หรอกประเด็นคือว่าคือคุณพี่เต้ผมเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่ามันอยากให้รัฐบาลเดินต่อไปได้ไงเพราะถ้าเกิดไปล้มคว่ำเอาครั้งที่3ในเรื่องของการไอ
อืม
องค์คณะล่มอะไรก็ตามเนี่ยนะ
ครับ
มันก็เดินไม่ได้แกก็อยากให้ประเทศมันเดินต่อไปได้ถ้าคิดในมุมดีนะ
อืม
อืม
นี่ฮะเอานะฮะก็ดูแล้วกันว่าเกมการเมืองนับจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นอย่างไร
คือจริงๆต่อไปมันจะมีปัญหาเรื่อยๆคือผมเชื่อว่ามันจะมีการโหวตสวนมติพรรคอย่างเงี้ยในทำนองเนี้ยไปเรื่อยๆเพราะว่า คือรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขียนให้เอกสิทธิ์สสไง
ครับ
แต่พอในขณะเดียวกันให้เอกสิทธิ์สสแต่เขาก็บังคับให้สสสังกัดพรรคอีก
อืม
ใช่ไหมซึ่งมันย้อนแย้งกันจริงๆถ้าเกิดให้เอกสิทธิ์อย่างเงี้ยสสมันยังเป็นต้องสังกัดพรรคเลย
ใช่ ถูกต้องคุณก็อิสระไป
อิสระได้เลยใช่
อื ม
เหมือนคุณเอาไปฝากพรรคการเมืองเลี้ยงไว้อย่างนี้อย่างคนที่โหวตอย่างเพื่อไทยหรือใครก็ตามที่ไปโหวตสวนให้รัฐบาลเขาเนี่ยนะ
อืม อืม
ครับ
คุณเหมือนคุณมาฝากเขาเลี้ยงไว้แล้วพอถึงเวลาเพื่อไทยเองก็ไม่กล้าขับไม่กล้าจะขับออกไม่ใช้มติพรรคขับออกไปเพราะขับออกไปก็มีระยะเวลาในการที่เขาจะไปหาพรรคใหม่ได้
ใช่ อืม อืม อืม
อืม
ก็ไปยกก็ไปอยู่กับพรรครัฐบาลหมดคือเพื่อไทยหรือเพื่อไทยเสีย หรือว่าอนาคตใหม่ก็กลัวว่า
อืม
จะเสียสสในส่วนของตัวเองซึ่งผมมองว่าไม่ควรจะต้องเสียไม่ต้องไปกลัวก็
ใช่
อืม
ถีบหัวส่งไปเลย
อืม
ตัดออกไปจากพรรคไปเลยคุณจะมาอ้างว่าเสียบบัตรอ๋อบัตร ผมฟังแล้วผม ทุเรศทุลังหัว
คือแน่ๆเนี่ยมี10ตัวแน่นอนอะนะ
คือคุณตัดเขาเถอะใครที่ไม่มีอุดมการณ์เดียวกับเราคุณก็ให้รัฐบาลเข้าไปเถอะก็ถือว่าให้เข้าไปไม่เป็นไร
เออ
อืม
คุณอาจจะเกิดจากมดลูกของอนาคตใหม่มดลูกของเพื่อไทย
เออเออเออ
เลยฮะ
คุณก็ไปโตให้พ่อเลี้ยงคุณเลี้ยงคุณไป
โอ้โห
แล้ววันไหนกล้วยหมดน่ะ
อ๋อ
เหรอ
กล้วยหมดงูกินอะไรวะ
เหรอ ไอเหรียญหาภาพมดลูกไม่ทันเลย
เหรอ
นะฮะ
ไม่พอดีผม
ภาพปลากรอบอะ
มีเรื่องวิทยาศาสตร์นิดนึงนะ
อืม
การก่อกำเนิด
เอา